การออกกำลังกายยังมีคนไม่เข้าใจความรัก จึงใช้คำว่า ต้องกลับมารักตัวเองอยู่บ่อยครั้ง นั่นผิดแล้ว นั่นไม่ใช่เลย เขาเรียกว่า ดูแลตัวเองถึงจะถูก เรารักผู้อื่นมากกว่าตัวเอง จึงไม่ตามใจตัวเอง ไม่ตามใจปาก ต่อต้านความอยากและอดทน ให้คนอื่นเห็นค่า ให้คนอื่นสนใจเรา เห็นความพยายาม อดทนของเรา การไม่ยอมแพ้ แต่เพราะเรารักสังขารและเนื้อหนังที่ไม่ใช่ของเรา หาใช่รักตัวเอง ร่างกายเนื้อหนังนี้มันมีแต่จะทรุดโทรมลง ยิ่งไม่ดูแลมันยิ่งไปกันใหญ่ การที่เราดูแลตัวเองดีขนาดนี้ ใครๆก็รักเราอยู่แล้ว เราดูแลร่างกาย เราเนื้อหนังเราดีขนาดนี้แล้ว คนที่ถูกรัก และดูแลจะเป็นอย่างไร เขาจึงรักเราและอยากฝากชีวิตไว้ที่เรา ใครๆก็ต้องการใครปกป้อง การรักตัวเองคือการตามใจตัวเอง การออกกำลังกายจึงจะใช้คำว่าตามใจตัวเองไม่ได้เลย เพราะเราจะไม่อยากออกจากบ้านไปออกกำลังกาย ทุกครั้งที่ไปต้องไม่ตามใจร่างกาย ไม่ตามใจกิเลสเนื้อหนัง ร่างกายเกลียดการมีกล้ามมาก เพราะจะต้องการสารอาหารมาก และเป็นภาระมาก ร่างกายมีแต่อยากหยุดทำงาน แต่เรากลับให้มันทำงาน เขาเรียกว่าไม่ตามใจร่างกาย และจะบอกว่ารักตัวเองได้อย่างไร แต่เพราะเป็นการดูแลตัวเองตั้งหาก และรักผู้อื่น ตัวเราจึงอยากให้เขาสนใจเรา เห็นคุณค่าในตัวเรา เห็นความพยายามในตัวเรา มีใครบ้างที่ออกกำลังกายและไม่อยากโชว์หุ่นตัวเองให้ใครดู มีใครบ้างที่เล่นกล้ามและไม่อยากให้ใครชมตัวเรา เพราะใจเราพุ่งไปที่คนอื่น และเรายังรักคนอื่นด้วย ที่ต้องทำให้ร่างกายแข็งแรง เพื่อปกป้องคนที่เรารัก ศาสนาแห่งความรักกลับสู่โมกษะ